คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงอยู่ตลอดเวลา สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ CoachNa Kritsana นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของนิสัยเงินล้าน ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนที่ทุกท่านกำลังอยากจะฟังใช่ไหมคะว่า การที่เราจะมีนิสัยที่กลายเป็นเศรษฐีได้นั้นเนี่ย เราควรจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ของ CoachNa ตอนนี้เนี่ยอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ซึ่งถ้าหากว่ารู้ในสิ่งที่ CoachNa กำลังจะพูดให้ฟังแล้วเนี่ย แล้วนำไปปฏิบัติ โอกาสที่จะเป็นเศรษฐีในอนาคต มันเป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะว่าคุณได้รู้ตัวก่อน แล้วคุณก็ได้ปฏิบัติในในหนทางที่ถูกต้องก่อน เพราะสิ่งที่ CoachNa กำลังจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผู้ที่เขาประสบความสำเร็จเขาเป็นเศรษฐีอ่ะ เขาก็เริ่มต้นมาจาก เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองจนในที่สุดเขาก็เป็นเศรษฐีเงินล้าน แล้วก็ ตัวนี้เองเนี่ยผู้ที่เป็นเศรษฐีกว่าเป็นเป็นล้านล้านคนบนโลกนี้ ก็คือนำจะใช้วิธีการแบบเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับเศรษฐีอันเนี้ยมันเป็นเคล็ดลับที่มีค่ามากนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วก็ฟังให้จนจบเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าที่บอกว่าเราเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา ถามว่าคนที่เป็นเศรษฐีเขาคิดอะไรคะตลอดเวลา เขาก็จะคิดว่าเขาจะหารายได้เพื่อที่จะทำให้เขานั้นมีอิสรภาพทางการเงินเมื่อถึงเวลาอันสมควรนั้นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนยังอยู่ในวัยทำงาน CoachNa อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้วถ้ามีช่องทางไหนที่สามารถหารายได้ได้เนี่ยก็อย่าพยายามปล่อยช่องทางนั้นไป ขอให้เก็บสะสมเงินที่ตัวเองหาได้มานั้นเนี่ยเพื่ออะไรคะ เพราะว่าเป้าหมายก็คือการที่เราจะบรรลุอิสรภาพทางการเงิน เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เราต้องการที่จะบรรลุอิสรภาพทางการเงิน นะคะ ดังนั้นเศรษฐีก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าเป้าหมายของเขาคือการมีอิสรภาพทางการเงิน ก็จะทำการเก็บหาแล้วก็เก็บออมนะคะ แล้วก็นำไปลงทุน แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ใช่เศรษฐีคิดอะไรคะตลอดเวลา ก็คือคิดว่าถ้ามีเงินมาแล้วจะนำเงินนั้นไปใช้จ่ายอะไร เห็นไหมคะ แล้วสิ่งที่คิดตลอดเวลาก็คือจะหาเงินมาชำระหนี้อย่างไร ดังนั้นโอกาสของคนกลุ่มนี้เนี่ยที่จะไปเป็นเศรษฐีนั้นก็เป็นไปได้ยากค่ะ เมื่อถึงเส้นทางเห็นเส้นทางหนึ่งแล้วเนี่ย คนสองกลุ่มนี้ก็จะเดินไปคนละทางค่ะ คนที่คิดแบบเศรษฐีเขาก็จะไปเป็นเศรษฐี ส่วนคนที่คิดแบบไม่ใช่เศรษฐี คือคิดถึงแต่การใช้เงินเนี่ย สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นคนถังแตก คุณลองเลือกสิคะว่าคุณอยากจะอยู่ในเส้นทางไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาทำอย่างไรเขาถึงได้สามารถที่จะเป็นเศรษฐีได้ อันดับแรกก็คือเขาจะต้องควบคุมชีวิตการเงินของเขาเองค่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเขาไม่รอค่ะว่าเขาจะร่ำรวยได้จากการถูกลอตเตอรี่ หรือว่าการเข้าไปลงทุนหุ้นในระยะสั้น เข้าไปเก็งกำไรในระยะสั้น เศรษฐีไม่คิดแบบนั้นนะคะ เศรษฐีจะคิดอะไรคะ ก็คือคิดว่าถ้าสิ่งใดที่เขาจะเข้าไปลงทุนนั้น เขาสามารถที่จะได้ผลประกอบการนั้นกลับมา เป็นระยะยาว ซึ่งจะไม่คิดอะไรในระยะสั้นๆ ดังนั้นคุณจะต้องวางแผนการใช้เงินของคุณ การออมเงินของคุณ เพื่อคุณจะสามารถนำเงินนั้นไปลงทุน แล้วก็ให้ผลตอบแทน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะยาว ไม่ใช่ระยะสั้น ดังนั้นโอกาสที่คนที่จะเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย เขาจะหมดตัวคงเป็นไปได้ยาก แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกที่ชอบไปเก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าผึงว่าเข้าไปลงทุนแต่ไม่ใช่ กลายเป็นนักเก็งกำไร อันนั้นก็คือมันก็จะมีแต่ความวิตกกังวลตลอดเวลาไงคะ ก็เลยไม่ได้มีความสุขกับการที่ตัวเองนั้นเห็นเงินนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มเลยค่ะว่านิสัยของเศรษฐีนั้นจะต้องมีอะไรบ้าง ก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ลองฟังอย่างตั้งใจนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ นิสัยประหยัดค่ะ คำว่าประหยัดเนี่ย ทุกคนฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบากถูกไหมคะ โห อย่างนั้นเศรษฐีเขาอัตคัดขัดสนเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ คำว่าประหยัดหมายความว่าเขารู้ว่าเขาอะจะใช้เงินอย่างไร ให้มันมีคุณค่ามากที่สุด เขาก็จะมีความคิดแบบนี้ค่ะว่าจะไม่ซื้อของใหม่เอี่ยมค่ะ ถ้าสามารถซื้อของมือสองได้ ลองคิดถึงรถนะคะ รถใหม่ออกมาจากโชว์รูมเนี่ย มันจะมีมูลค่าสูงถูกไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่รถถอยออกมาจากโชว์รูมเพียงแค่เดือนสองเดือนราคาก็ตกแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่เป็นเศรษฐีเขาคิด เขาก็จะสามารถซื้อกลับไปซื้อรถมือสองในสภาพที่มันยังดูใหม่เอี่ยม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยราคามันประหยัดลงมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ เงินผลต่างส่วนนี้เราสามารถที่จะนำไปลงทุนได้ค่ะ จะไม่เช่าจะไม่เช่าระยะยาวถ้าสามารถเช่าระยะสั้นได้ เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็บ่งบอกว่า เราเขาก็จะไม่อยู่บนความเสี่ยงถูกไหมคะ อย่างเช่นโควิดนี่เราเห็นชัดๆเลย ถ้าหากเราทำสัญญาระยะยาวหลายๆปี ช่วงโควิดเราไม่มีรายได้ เราก็ยังต้องจ่ายอยู่อยู่ดีถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเช่าในระยะสั้นได้ เราก็ควรที่จะเช่าในระยะสั้นนะคะ อันดับที่สามก็คือ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะเช่าระยะสั้นได้ ถ้าเรายืมได้เราไม่จำเป็นต้องไปเช่าในระยะสั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีคิดของเศรษฐีก็คือพยายามให้เงินตัวเองเนี่ยออกไปสู่บุคคลภายนอกให้น้อยที่สุด ดังนั้นเขาถึงได้มีคำว่านิสัยประหยัด ก่อนจะใช้เงินทุกครั้งเขาคิดค่ะ เพราะว่า เงินนั้นคือเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากคนที่เป็นนิสัยที่ไม่ใช่เศรษฐีก็คือมีเงินเท่าไหร่ก็คือฉันจะต้องใช้ให้หมดอย่างนั้นนะคะ ถ้าถ้าคุณมีนิสัยแบบนั้นคุณต้องรีบปรับนิสัยใหม่เลยนะคะ ซึ่งถ้าอายุคุณยังน้อยๆอยู่ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยและความคิดของคุณได้ ทีนี้มาดูที่สองก็คือนิสัยของการเก็บออมค่ะ การเก็บออมไม่ได้หมายความว่าคุณทำมาร้อยต้องเก็บร้อยไม่ใช่นะคะ เอาแค่ว่าเก็บให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าตอนนี้เงินเดือนคุณอยู่ที่ สองหมื่น บาท ลองเก็บสิคะทุกเดือน เดือนละ สองพัน พยายามให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่จะนำเงินนั้นไปใช้นะคะ ถ้าเขาบอก ถ้าคุณบอกว่าโหไม่ได้หรอกค่ะ เก็บ สองพัน มันเยอะไป ก็ไปเริ่มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้อะค่ะ เราเก็บที่ หนึ่งพัน บาท เพื่อที่จะฝึกฝนนิสัยของการเก็บออม แล้วมันจะเป็นอัตโนมัติไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณเห็นเงินในบัญชีของคุณเพิ่มขึ้นอยู่ทวีคูณ ไปเรื่อยๆ คุณก็จะเริ่มไม่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้ว แล้วถ้าเราใช้กฎของแรงดึงดูดเข้ามาใช้ก็หมายความว่าถ้าคุณมีเงินเงินนั้นก็จะรีบวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในสภาวะถังแตกแล้วก็คอยวิตกกังวลว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้แบบนั้นนะคะ โอกาสที่เงินจะเข้ามานั้นคงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่จะมีนิสัยในการเก็บออมค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ไปเปิดบัญชีเลยค่ะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ฝากทุกเดือนก็ได้ค่ะ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสามารถเก็บได้มากกว่านี้ โดยที่คุณไม่ได้กระทบอะไรมาก คุณก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บัญชีนี้คือบัญชีที่เงินไหลเข้าอย่างเดียวไม่มีเงินไหลออกนะคะ และเดี๋ยวโค้ชนายจะบอกต่อไปค่ะว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับคุณในอนาคต ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ก็คือนิสัยของการตอบสนองด้วยการปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างค่ะ เราจะบอกว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะ ถามว่าเด็กเวลาบอกว่าให้เก็บเงินรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันถึงทำให้พอโตขึ้นถึงไม่อยากถูกไม่อยากต้องเก็บเงิน แล้วก็ไปผูกการเก็บเงินไว้กับความเจ็บปวด คุณถึงไม่อยากจะเก็บเงิน แล้วก็ไปผูกความการจ่ายเงินไว้กับความพึงพอใจ มันถึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะจ่ายมากกว่าที่คุณจะเก็บ ดังนั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนการตอบสนองของเราเลยนะคะ ให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เก็บเงิน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะใช้จ่ายเงิน เรารู้สึกเจ็บปวด เนี่ยค่ะ คุณก็จะเริ่มมีนิสัยแบบเศรษฐีแล้ว เริ่มได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ก็เริ่มได้เลย นิสัยที่สี่ก็คือรวยอย่างช้าๆ คุณอยากเป็นคนที่ดูรวย หรือว่าเป็นคนที่รวยจริง คนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รวยจริงนะคะ คือไม่ใช่คนที่ดูรวย ดังนั้นเนี่ยงานของเขาก็คือการสะสมเงินค่ะ โดยการรวยอย่างช้าๆนะคะ คนที่ดูรวยส่วนใหญ่แล้วไม่รวยจริงค่ะ คนที่ดูรวยก็คือเขาสร้างภาพ เงินที่เขาเอามาซื้อของให้เขาให้คุณเห็นในโลกโซเชียลต่างๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ทำมาหากินแล้วร่ำรวยจริงๆเนี่ย เขาก็แค่สร้างภาพสร้างความสุขให้กับตัวเอง ดังนั้นอย่าไปดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะคนที่เขารวยจริงเนี่ย เขาจะไม่ซื้อของแพง <coughs> เขาจะไม่โอ้อวดว่าเขามีนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องพัฒนานิสัยรวยอย่างช้าๆ ค่อยๆเก็บออม หารายได้เพิ่มขึ้น หารายได้แล้วก็เก็บออม ส่วนถ้าคุณอยากจะซื้อของอะไรที่มันแพงๆ คุณต้องพิจารณาก่อนเลยค่ะว่ามูลค่าของมันนั้นจะเพิ่มขึ้นในอนาคต อย่าไปซื้อของตามเทรนด์ เพราะว่าเมื่อกดพวกคุณซื้อ คุณอาจจะบอกได้ว่ารู้สึกว่ารวยเหมือนคนอื่นเขา แต่แล้วในที่สุดสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถมาช่วยคุณได้ในยามที่คุณเจอวิกฤตทางการเงิน แบบนั้นเนี่ยคุณก็จะได้แต่เป็นแค่คนที่ดูรวย แต่สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาทุกข์ใจนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่โค้ชนะไม่สนับสนุนเลยกับคนรุ่นใหม่ตอนนี้นะคะ เพราะเราจะเห็นว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมด รูดปื๊ดรูดปื๊ดอะไรประเภทนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครมีความสุขจากการใช้เงินเนี่ยแบบนั้นเลยนะคะ คุณจะใช้เงินแบบมีความสุขได้ต่อเมื่อคุณมีเงินเหลือเฟือแล้วที่จะใช้ใช้แบบไม่ต้องคอยกังวลแล้วว่ามันจะหมด แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันค่ะว่าทำยังไงใช้แบบไหนเงินถึงจะไม่หมด ก็ต้องพัฒนานิสัยของความมั่งคั่งค่ะ หลังจากที่เราเก็บเงินของเรามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มมีเงินออมเป็นก้อนแล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มศึกษาเลยค่ะว่าเราจะนำเงินนั้นเนี่ยไปลงทุนในอะไร ไปลงทุนในกองทุนรวม ไปลงทุนในหุ้น ไปลงทุนในทองคำ หรือไปลงทุนในคริปโต ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย เราต้องพัฒนานิสัยของความมั่งคั่งก่อนค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไร เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้น เราจะต้องมีที่ปรึกษาทางการลงทุนที่ถูกต้อง และวิธีการเลือกก็คือ ถ้าคุณจะเลือกใครมาเป็นที่ปรึกษาทางการลงทุน คุณก็ต้องให้เขาโชว์ statement ด้วยค่ะว่า เขาเองเนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรด้วยตัวของเขาเอง เขา เขามีความสามารถในการเทรด แล้วก็มีกำไรกลับมาอย่างจริงๆ อย่างนั้นคุณถึงจะควรที่จะเลือกเขามาเป็นที่ปรึกษาทางการลงทุน และที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นนักลงทุนที่ดีไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อย่างที่เราบอกว่าจะรวยต้องคิดตัดสินใจว่ารวยอย่างช้าๆ ถึงจะยั่งยืน แต่ถ้าคุณคิดว่าเข้าไปเล่นแล้วรวยภายในวันสองวัน ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ เดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาจน เพราะนั่นมันเป็นนิสัยของคนจนค่ะ ไม่ใช่นิสัยของเศรษฐี ถ้าหากว่ามีนิสัยที่ยังเป็นนิสัยแบบคนจนแบบนั้น ที่ชอบแทงหวยแทงลอตเตอรี่ ก็ต้องรีบปรับตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีเป้าหมายที่คุณอยากเป็นเศรษฐี ต้องพัฒนานิสัยรวยอย่างช้าๆ เอาแค่ว่าผลตอบแทนกลับมา แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ ตรงนั้นนะคะ คือการรวยอย่างยั่งยืน ทีนี้ก็คือข้อต่อไปข้อที่หกก็คืออย่าวางใจในโชคชะตา หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าในชีวิตของเราเนี่ยมันมีคำว่าความเสี่ยงนะคะ การลงทุนก็มีความเสี่ยง การใช้ชีวิตก็มีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงที่โค้ชนากำลังจะพูดถึงอยู่นี้หมายถึง สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นโรคร้าย อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมาเกิดกับชีวิตเรานั้นมันก็คือ มันก็จะเอาเงินของเราไปที่เราสะสมไว้เกือบหมดอะค่ะ เพราะถ้าเกิดเราเป็นโรคอะไรขึ้นมานั้นหมายความว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่วางใจก็คือเราก็ต้องทำประกันความเสี่ยงไว้อะค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเงินประกันสุขภาพ เงินประกันชีวิต ประกันอัคคีภัย ประกันรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเบี้ยประกันมันไม่ได้มันไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้ มันก็จะช่วยคุณ ให้คุณไม่จำเป็นต้องนำเงินก้อนที่คุณสะสมมาไปใช้กับมันทั้งหมดอะค่ะ ข้อต่อไปคือข้อที่เจ็ดนะคะ อันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือนิสัยในการพิจารณาก่อนที่จะใช้จ่ายเงินทุกครั้งค่ะ พยายามหน่วงเวลาที่คุณจะใช้จ่ายเงิน ถ้าคุณเห็นสิ่งใดแล้วคุณอยากจะได้ กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองก่อนค่ะว่ามันจำเป็นกับชีวิตคุณแค่ไหน อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อมันโดยทันที พยายามต่อรองให้ได้ราคาที่ดีที่สุด ก่อนที่คุณจะเสียเงินของคุณนั้นออกไป ตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยทำให้คุณประหยัดเงินนะคะ ดังนั้นพยายามหน่วงทุกครั้งที่จะจ่ายเงินออกไป มันก็จะเป็นการพัฒนานิสัยให้คุณได้คิดได้ไตร่ตรองทุกๆครั้งก่อนที่คุณจะใช้เงิน ดังนั้นเงินของคุณน่ะ มันก็จะไม่ออกไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์กับการใช้ของคุณ เห็นไหมคะ นิสัยเศรษฐีเนี่ย เจ็ดข้อนี้ไม่ยากเลย ใครก็เป็นได้ค่ะ แล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นมีความสุข เป้าหมายของคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเงินล้าน แต่ถ้าคุณมีนิสัยเศรษฐีเนี่ย มันจะเป็นตัวการันตีค่ะว่า คุณจะไม่อยู่ในสภาพของคนถังแตก รู้สึกว่าหมดอาลัยตายอยากทุกครั้งที่เวลาเห็นบิลมันเข้ามา เพราะไอ้สภาพเหล่านั้นมันก็จะไปดึงดูดไอ้สิ่งร้ายๆของร้ายเข้ามาหาคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีนิสัยของการเก็บเงิน เก็บออม แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่ากฎของแรงดึงดูด มันก็จะเริ่มดึงดูดเงิน เข้ามาในบัญชีคุณมากขึ้น ด้วยวิถีทางหนทางต่างๆ เชื่อโค้ชนานะคะ มีคนที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จกันมากมาย โค้ชนาเห็นตัวอย่างมาเยอะแยะเลยค่ะ รวมถึงโค้ชนาด้วย ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คงเป็นช่วงของการฝากสิ่งดีๆไว้อีกแล้วอะค่ะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาในช่วงนี้ ต้องการให้โค้ชนาปรึกเอ่อให้คำแนะนำเพื่อที่จะปลดล็อกปัญหาชีวิต โค้ชนายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาฟรี เพียงคุณ แอด ไลน์ ไอ ดี at success life แล้วก็ทักเข้ามาเลยค่ะว่าต้องการคำปรึกษา เพียงเท่านี้ค่ะ ทัก ไลน์ at success life แล้วทักมาบอกว่าต้องการคำปรึกษา แล้วนัดเวลาเข้ามาได้เลยค่ะ โค้ชนายินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ แล้วติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ